สองราศีดวงความรักมีปัญหาคำพูดของคุณจะทำให้รักมีราบรื่นคือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คด,ดวงกับหมอแจนดวงเด็ดเดดดวงกันค่ะราศีพฤกษภความรักระวังคำพูดที่อาจทำให้คู่ครองไม่ค่อยพอใจกันคิดก่อนพูดเข้าไว้ราศีเมถุนความรักชอบหยิบเอาปัญหาเก่าๆกลับมาพูดใหม่สุดท้าย ทำให้ทะเลาะกันได้กิดไลค์กิดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงที่ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอแจมดวงเด็ดเดดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิทธคำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร080-997-9665 ศูนย์แปดศูนย์เกาเก้าเจ็ดเก้าหกหกห้า